สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับก็วันนี้นะครับทาง oatarthomecar ของเราก็มีรถเข้ามาใหม่อีก 1 คันนะครับเป็น Toyota นะครับ Fortuner ตัวเครื่องยนต์ 2.8 TRD Sportivo นะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับหรือตัว Sigma 4 นั่นเองนะครับปี 2018 ราคาอยู่ที่ 1,330,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 24,379 บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแบบครอบครัวแบบ 7 ที่นั่งนะครับหรือประเภทแบบรถอเนกประสงค์ PPV นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Fortuner คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสนใจยังไงนะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับที่นี่เราคัดแต่รถคุณภาพนะครับเกรดพรีเมียมให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะครับแบบสบายใจนะครับก็นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราจะพาไปยลโฉมหน้านะครับเจ้า Fortuner นะครับตัว TRD Sportivo นะครับขับเคลื่อน4ล้อคันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับก็ถูกออกแบบนะครับดีไซน์มาเป็นแบบโครเมียมแบบ 3 ชั้นนะครับยาวตัดรับไปถึงตัวชุดไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบ Bi Beam LED มาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้านะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่านะครับเป็นแบบ LED แล้วนะครับในส่วนของตัวปี 18 นะครับ ตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED แล้ว แล้วก็ที่สำคัญตัดด้วยขอบคิ้วนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับดูแบบรมดำเลยดูสวยๆนะครับ เถิบมาที่บริเวณด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับลาย TRD นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับดูดุเลยนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับภายในช่วงล่างนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมนะครับมีระบบช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับ คอยสปริงนะครับเป็นของตัวชุดแต่ง TRD มาให้นะครับแล้วก็ที่ในส่วนของตัวชุดด้านข้างบันไดข้างนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับแบบ LED มือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดนะครับระบบนะครับแบบ Smart Entry นะครับ Keyless Smart Entry นะครับสามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้น นะครับแล้วก็คันนี้มีการติดตั้งนะครับคิ้วกันสาดมาให้นะครับก็ดูครบคันดูสวยๆเลย นะครับ ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ หน้าดิสหลังดิสนะครับคันนี้ แล้วก็เถิบมาด้านหลังนะครับ ข้างบนฝากระโปรงนะครับ ด้านหลังก็จะมีเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม มีสปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีก้านปัดน้ำฝนพร้อมระบบไล่ฝ้ามาให้ครบนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับ แล้วก็ตัดด้วยขอบคิ้วนะครับ ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตัวหนังสือสัญลักษณ์ Fortuner เป็นตัวนูนนะครับ ดูสวยๆเลยนะครับ และเพื่อยืนยันว่าคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 มาครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ 2.8 นะครับ TRD Sportivo ขับเคลื่อน 10 ล้อ 4 ล้อ หรือตัว Sigma 4 นั่นเองนะครับ ตัวชุดแต่งนะครับ ชายกันชนหน้าชายกันชนหลังนะครับ มีมาให้ครบคันนะครับ ดูสวยๆเลย นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ ต้องบอกว่า TRD นะครับ ต้องบอกเลยว่าเราซื้อเก็บไว้นะครับ รับประกันครับ สวยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว ก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่ผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมากๆ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้วิ่ง 60,000 กว่าโลนะครับ ก็สนใจยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์คันนี้กันตามมาเลยครับ ก็ช่วงนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อสด หรือจัดไฟแนนซ์นะครับของเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับพร้อมกับบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับรวมไปถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง นะครับแล้วก็มีบริการนะครับส่งฟรีนะครับ โดยรถสไลด์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Fortuner TRD นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตร หรือเครื่อง 2,800 ซีซีนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์วแบบ VN Turbo นั่นเอง ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้านะครับที่ประมาณ 3,400 รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด นะครับรถคันนี้ก็หน้าตาเดิมนะครับ เห็นไหมครับแก้มเดิมคานเดิมกระจังหน้าเดิม นะครับหม้อนงหม้อน้ำนะครับเดิมเดิม mark เดิมอยู่ครบทุกตัว นะครับสนใจยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำแดงนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำสลับแดงนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับแบบ3ก้านนะครับดูสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบปุ่ม push start ที่สำคัญนะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ TRD แล้วก็บริเวณฝั่งคอนโซลด้านขวามือผมจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับพร้อมกับปุ่มเปิดปิดยกเลิกนะครับฝาท้ายแล้วก็มีเปิดฝากระโปรงหน้านะครับฝาถังน้ำมันนะครับ ที่บริเวณแผงประตูด้านข้างนะครับก็ตกแต่งด้วยนะครับการหุ้มหนังดำนะครับสลับแดงนะครับเดินด้ายตะเข็บแดงดูสวยๆนะครับสวิตช์กระจกก็เป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับ และที่สำคัญตัดด้วยลายขอบคิ้วนะครับแบบโครเมียมดูสวยๆเลยนะครับระบบเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ JBL ทั้งหมด แล้วก็บริเวณที่ข้างประตูนะครับก็จะมี scuff plate นะครับเป็นลายสัญลักษณ์ TRD ดูสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันตามมาเลยครับ ตัวนี้ นะครับภายในหน้าจอนะครับ เรือนไมล์ของตัวเจ้า TRD เนี่ยเห็นไหมครับก็จะถูกตัด นะครับในส่วนของตัวลายเส้นสีแดงนะครับมาพร้อมกับตัวลาย TRD นะครับภายในก็จะเป็นเคปลาคาร์บอนดูสวยๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 66,318 กิโลเมตรเท่านั้นอย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับดูต้องบอกว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดแล้วดูพวงมาลัยเลยครับ ตกแต่งด้วยลายเคปลาคาร์บอนข้างบนนะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บแดงดูสวยๆเลยนะครับบริเวณที่คอนโซลกลางนะครับด้านบนก็ยังคงในส่วนของตัวเจ้านาฬิกาไว้พร้อมกับไฟฉุกเฉินหรือไฟพาหมากนะครับแล้วก็ช่องลมแอร์เถิบมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับหน้าจอทัชสกรีนขนาดประมาณ7นิ้วนะครับรองรับเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเจ้า DVD CD นะครับรวมไปถึงในส่วนตัวรองรับคลื่นวิทยุ FM AM นะครับ iPod USB Bluetooth นะครับและที่สำคัญเครื่องเสียงเป็น JBL เห็นไหมฮะทั้งระบบ นะครับคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับจะเป็นในส่วนของตัว ชุดลำโพงเนี่ย JBL อ่ะมีทั้งหมด 11 ตัวนะครับอยู่ที่บริเวณ ที่ติดตั้งเนี่ยทั้งหมด 9 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับ ระบบนำทางแบบ Navigator นะครับแบบภาพ 3D นะครับดูดิครับภาพคมชัดมากโอ้โหดูสวยๆเลยนะครับอ่ะเรามาลองดูในส่วนของตัวระบบเสียงดูบ้าง เดี๋ยวผมจะลองเปิด คลื่นนะครับวิทยุแล้วลองฟังเสียงดูบ้างนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวหาคลื่นเพราะๆก่อนเลย ดูนะครับเพิ่มเสียง ลดเสียง นะครับผ่านชุดพวงมาลัยแบบ multifunction ใช้งานได้จริงนะครับอันนี้เราสาธิตให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะครับใช้งานได้จริงเสียงเพราะแน่นอนรับประกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังเชื่อมต่อกับตัวชุดกล้องถอยนะครับด้านหลังมาพร้อมกับเส้นสมมุตินะครับดูดิครับภาพคมชัดรับประกันครับไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีท่านใดที่ยังขับรถไม่แข็งนะครับก็สามารถขับแล้วมองผ่านกล้องด้านหลังได้นะครับ ถือว่าออปชั่นเข้ามาดีนะครับแล้วก็ นะครับในส่วนของตัวเถิบลงมานะครับระบบปรับอากาศ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับตัวนี้ก็นะครับแยก นะครับระหว่างนะครับควบคุมช่องลมแอร์ระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังให้มีแอร์ในส่วนของตัวตอนหน้ากับตอนหลังมาให้แยกกันนะครับพูดง่ายว่าเย็นทั่วถึงแน่นอน นะครับแล้วก็คันนี้นะครับยืนยันเลยว่าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะมีโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะครับมาให้ นะครับพร้อมกับในส่วนของตัวระบบนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น DAC นะครับก็เป็นในส่วนของตัวนะครับ ก็เป็นในเรื่องของตัวระบบนะครับลงความเร็วนะครับ จากทางลาดชันมีในส่วนของตัวออปชันมากมาย นะครับ ไม่ว่านะครับจะเป็นในส่วนของตัวโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือจะเป็นนะครับระบบควบคุมนะครับความเร็วขณะบนทางลาดชันนะครับมีมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ นะครับควบคุมความเร็วนะครับขณะลงทางลาดชันมาให้นะครับมีในส่วนของตัวนะครับช่องเสียบ USB นะครับ AUX มาให้พร้อมกับตัวช่องเสียบไฟ 12 โวลต์หรือ Power Outlet ตัวนี้นะครับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 จุด นะครับมีในส่วนของตัวไฟบ้าน 220 โวลต์อีก 1 จุดเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับบริเวณคอนโซลเกียร์นะครับก็ตกแต่งด้วยในส่วนของตัวลาย Kevlar คาร์บอนดูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้เป็นปี 2018 แล้วนะครับก็จะย้ายในส่วนของตัวโหมดในส่วนของตัว ระบบป้องกันการลื่นไถลมาไว้ที่บริเวณ ตรงคอนโซลเกียร์ตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode Eco Mode คืออะไรก็เป็นโหมดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ Power Mode ก็จะเป็นในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการจะใช้พละกำลังในเรื่องของการเร่งแซงก็สามารถกดไปที่ Power Mode ได้นะครับมันก็จะมีการเพิ่มอัตราทดของเกียร์ได้ดีขึ้นแล้วก็ เพิ่มในส่วนตัวประสิทธิภาพการเร่งได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับมีระบบนะครับป้องกันการลื่นไถลนะครับ VSC นะครับมีในส่วนของตัว ระบบสตาร์ท เครื่องยนต์แบบ Start Stop Engine นะครับ แล้วก็ช่อง U-Box กลางนะครับก็สามารถวางใส่ของได้เยอะ นะครับด้านหน้าบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีช่อง cool box นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ข้างหน้าก็จะมีสัญลักษณ์ TRD นะหุ้มหนังดำตัดด้ายแดงภายในก็ดูกว้างนะครับช่องนี้หลายๆท่านนะครับ เคยคิดว่าเป็นแต่ช่องใส่แต่พวกเอกสารนะครับตัวนี้เป็นช่องแช่เย็นนะครับสามารถ นะครับเปิดแรงลมนะครับตรงนี้ได้เลย แช่ของแช่เย็นได้ นะครับ ถือว่าโอเค นะครับด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของตัวนะครับช่องใส่แว่นตานะครับ ไฟเก๋งหรือไฟอ่านแผนที่เป็นแบบ LED ติดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับม่านบังแดดนะครับเปิดไฟติด ทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยรวมนะครับเจ้านะครับ Toyota Fortuner TRD คันนี้เนี่ยมีให้ครบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ปลดล็อกก่อน ตัวนี้นะครับภายในที่นั่งเบาะแถว2เนี่ยก็ยังคงดูสะอาดสะอ้านนะครับดูตึงๆอยู่เลยนะครับเบาะดูกว้างเบาะแถว2สามารถแยกปรับพับได้นะครับระหว่าง 40-60 นะครับแล้วที่สำคัญนะครับบริเวณตรงกลางก็มีช่องวาง พักเท้าแขนนะครับแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ ด้านหลัง นะครับก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้ 1 จุดแล้วก็ช่องเสียบไฟ 220 โวลต์อีก 1 จุดนะครับ ด้านบนหลังคานะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปรับนะครับในส่วนของตัวระบบปรับอากาศแอร์แยกมาให้นะครับมีช่องลมแอร์เป็นแอร์หลังคานะครับระหว่างแถวตอน 2 ตอน 3 เย็นทั่วถึงแน่นอน นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับพับเบาะกันนะครับ เพียงแค่กดปลายนิ้วมือนะครับเบาะก็พับขึ้นได้แบบนี้เลย นะครับดูกว้างนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมนะครับใครที่สนใจหารถครอบครัวสไตล์นะครับแบบ PPV คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Fortuner TRD คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ตามมาเลยครับเจ้า Fortuner อย่างที่เรารู้กันนะครับไฮไลท์ของเขาก็คืออยู่ที่ฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้า นะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณแม่บ้านนะครับหรือคุณลูกค้าที่ใช้แน่นอนนะครับภายในก็ดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมและที่สำคัญดูดิครับ น็อต นะครับในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงท้ายเดิมหน้าตาเดิมนะครับ และที่สำคัญ เบาะปรับพับง่ายมากนะครับใช้เพียงแค่มือเดียวนะครับ แล้วก็แขวนแบบนี้ ดูนะครับมือเดียวเลยให้คุณลูกค้าได้ดูเลย เบามากๆ ก็ถ้า ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วเบาะแถว 3 ไม่ได้ใช้ก็สามารถปรับพับนะครับแขวนด้านข้างแบบนี้ได้สามารถวางของสัมภาระ ด้านหลังได้แบบเหลือๆและที่สำคัญ นะครับชุดอะไหล่แม่แรงนะครับมีให้ครบคันอยู่ครบหมดทุกตัว นะครับสนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์รถยนต์มือ2 โอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์ของเรานะครับ และที่สำคัญมีระบบ ป้องกันการหนีบเห็นไหมครับ นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าใช้ไปแล้วเอ๊ะจะโดนทับเด็กหรือเปล่าหรืออะไรนะครับมีระบบป้องกันการหนีบที่ฝากระโปรงท้ายให้มีซับวูฟเฟอร์ให้มีในส่วนของตัวชุดไฟ ambient light นะครับส่องลงพื้นเนี่ยเป็นลาย TRD นะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้เลย ก็ สนใจยังไงก็ลองนะครับแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์รถยนต์มือ2โอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ 081 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.8 TRD Sportivo นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อหรือตัว Sigma 4 ปี 2018 คันนี้ไว้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ